สวัสดีครับก็มาต่อกัน ตอนที่สองนะครับตอนนี้มุงเสร็จ แล้วนะครับมุงสังกะสียึดสังกะสีเสร็จแล้วทีนี้ก็เหลือ อ่า เอาเสาตั้งนะครับเสาค้ำ จับตั้งขึ้นนะครับ อ่าก็เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ก็เอาเสานะครับ ตั้งขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับมันจะมีสามเสา อ่าทีนี้เดี๋ยวพอเสาตั้งแล้วทีนี้ก็จับระดับนะครับจับระดับน้ำนะครับให้มัน อ่า เป็นแนวดิ่งเสาไม่เอียงนะครับ ครับอันนี้ทำคนเดียวนะครับมันก็จะต้องเดินไปเดินมานะครับเพราะไม่มีใครช่วยจับ ก็มันประมาณนี้ครับเรามาดูกันต่อ ตำแหน่งเสานะครับ ก็หา หาตำแหน่งเสา เสร็จแล้วนะครับก็คือ อ่า ทีนี้ตรงตรงเสานะครับ อ่าเดี๋ยวผมปรับขาตั้งให้ก่อน ส่วนตรง ตรงเสานะครับไอ้ตรงนี้เราจะ ทำเป็นรอยนะครับต้องต้องขุดลงไปเราหาระดับ หาแนวระดับหลังคาอีกทีตรงเนี้ย ด้านบนนะครับให้มันเป็นแนวเดียวกันเพราะว่าอันเนี้ยมันจะสูงต่ำไม่เท่ากันตรงกลางยังสูงอยู่นิดนึง อันนี้เราก็จะขุด พื้นดินลงไปให้มันได้ระดับทำเป็นสลักล็อกไว้เลยนะครับเป็น พื้นปูนนะครับเราใช้สกัด เซาะออก ใช้สกัดเซาะออกได้ นะครับ ตรงนี้ ทีนี้แนวระดับเสาได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนโค้งนะครับอันนี้มันจะมีขนาดผมทำเป็นสอง สองบานนะครับ อ่าอันนี้จะยาวสี่เมตรนะครับ ตัวแรก ส่วนตัวนี้จะยาวสามเมตร นะครับ อ่าสามเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ ไม่เท่ากัน เดี๋ยวทีนี้จะทำเป็นสอง สอง สองช่วงนะครับแต่ใช้เสาแค่สาม สามต้น นะครับอันเสากลาง นะครับทำเป็นบ่ารับด้วยกันนะครับ มันก็จะประหยัดเสาไปหนึ่งต้น นะครับอันนี้ทำเป็นหูนะครับ เป็นหูสำหรับใส่ เสานี่ผมใช้ขนาด เหล็กนิ้วสองนะครับ เหล็กขนาดนิ้วสอง มิลสองครับส่วนตัว ตัวโครงนะครับ ที่วางสังกะสีวางจันทันวางแปนะครับเป็นแปในตัว ใช้เหล็กขนาดเหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วนะครับนิ้วคูณนิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้สังกะสีประมาณทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเมทัลชีตฝั่งนี้จะเป็นสังกะสีที่มันเหลือจากการก่อสร้างนะครับก็มา ก่อสร้างครั้ง ก่อนๆนะครับก็ ตรงนี้ซื้อมาแล้วมันเหลือก็เลยเอามาใช้นะครับก็ประมาณนี้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นร่มเงาได้นะครับกันฝนสาดนะครับมันช่วยกันฝนสาดนะครับทุกทีฝนตกมานี่สาดเข้าไปข้างใน ครับ ก็ประมาณนี้ ก็ สำหรับคลิปตรงอ่าลืมบอกตรงหูนะครับตรงหู ตรงนี้จะทำเป็นสำหรับพับได้นะครับเป็นเจาะ ตัดเหล็กให้มันเป็น เหล็กขนาดใหญ่กว่าเหล็กหนึ่งนิ้วนะครับใช้ขนาดเหล็กเป็น นิ้ว นิ้วครึ่งนะครับ เหล็กกล่องนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็เชื่อมติดจันทัน ตัวหลักนะครับ ให้มัน หมุนได้ว่างั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่คิดกำลังจะทำกันสาดให้กับบ้านนะครับมีบ้านอยู่ในเป็นตัวหลัก ก็ตัวนี้ใช้ได้ นะครับประหยัด ไปก็เหล็กก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับเหล็กเล็กๆก็ได้ ทีนี้เหล็กแพงครับยิ่งใหญ่ก็ยิ่งแพง ครับก็ประมาณนี้ก็ไหว ครับลองดูแล้ว เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับตัวนี้ขนาดนิ้วคูณนิ้วเห็นไหมครับ มองสังกะสี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ